ก็บอกอยู่ว่าถ้ารอบหน้า ถ้ารอบหน้าบ่มานั่น เพิ่นออกหมายจับดิ ถ้ารอบหน้าไม่มาออกหมายจับ แต่ยาน
เกิดอีหยังขึ้นค่ะ เมื่อทนายของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ออกมาโพสต์แบบนี้ และทางด้านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ออกมาบอก เอฟ ซี ว่าข่าวดี อืม มื้อนี้นะคะ มีโอกาสได้ไปดูไลฟ์สดของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ที่เพิ่นพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องบางเรื่อง และเพิ่นบอกว่าไม่ใจอ่อนแน่นอน อืม เกี่ยวกับเรื่องอะไรเนาะพี่น้องเนาะ แต่น่าจะเป็นเรื่องคดีความ แต่ไม่ทราบนะคะว่าผู้ใหญ่บ้านนั้นฟ้องใคร เมื่อนี้นะคะ ทนายอาริยา ทนายความของทางด้านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ หรือบอสบิ๊กที่พวกเรารู้จักเนาะ เพิ่นได้ออกมาโพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของอาริยาทนายความนะคะ สำหรับใครที่มีปัญหาต้องการปรึกษาข้อกฎหมายก็สามารถไปปรึกษาได้กับทนายอาริยา โดยมื้อนี้นะคะ ทนายอาริยาได้โพสต์ข้อความไว้แบบนี้ค่ะ ศาลจังหวัดขอนแก่นสั่งมีมูลประทับฟ้อง พิจารณาต่อไป จำเลยต้องประกันตัว ผิดสัญญาประกัน ถูกหมายจับได้ ปัจจุบันไม่ขอโทษ ไม่สำนึก ไม่ชำระค่าเสียหาย หลายคนก็เลยสงสัยว่า โพสต์นี้ของทนายจะเกี่ยวเนื่องกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือไม่ เมื่อนี้นะคะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ได้รับโทรศัพท์ และบอกกับ เอฟ ซี ว่าเป็นข่าวดีเนาะพี่น้องเนาะ เออ และเพิ่นก็ยังได้แชร์ โพสต์โพสต์นี้ของทนายอาริยามา และบอกว่าขอบคุณพี่ทนายคนสวยเนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี หลายคนนะคะ เมื่อเห็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ และ ทนายอาริยาโพสต์ข้อความนี้ และผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บอสบิ๊กเนี่ยได้แชร์มา หลายคนก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะมากมาย และก็บอกว่าคนเราผิดก็ขอโทษก็จบ อันนี้ไม่เคยโทษว่าตัวเองผิดเลย แย่จัง แต่ก็ไม่รู้ว่าบอสบิ๊กเนี่ยเพิ่นฟ้องผู้ใดเนาะ และเพิ่นยังได้โพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวอีกบอกว่า มือสั่นวันดีได้รับข่าวดี ขนคิงลุกสู้เนาะพี่น้องเนาะ เรื่องนี้นะคะจะเป็นอย่างไร เฮากาลองไปฟังผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ เพิ่นพูดถึงเรื่องนี้กันค่ะ เดี๋ยวไปฟังกันเลยค่ะ สาวโบแบ้นะคะ ก็เอามาบางช่วงบางตอนที่คิดว่าจะเป็นประเด็นสำคัญ เอามาจับประเด็นให้พี่ๆ แม่ๆ เอฟ ซี ได้ฟังไปพร้อมๆกันค่ะ ไปชมเลยค่ะ
อาลาภาษาอัสบะอัสบะอัสบะอัปอัปอัปโอ้ย วันนี้ข่าวดีนะจ๊ะ วันนี้ข่าวดีนะจ๊ะ บุญละบ่สมอายขึ้นไปปวดดวงแดพ่อฮักแท้แต่ว่าอายบ่โสดโอ้สวรรค์ให้รางวัลหรือทำโทษ หวี ตะยาน ตะยาน คุณพยาบาป เอาจริงนะ ไอ้มาเล่นอย่ามาเล่นกับศักดิ์ศรีของคนนะ เรามันก็มีเราก็เป็นลูกมีพ่อมีแม่อยู่นะ ข่อยยังเชื่อเสมอเลยพี่น้องว่า ความดีคนเฮานี่มันสิ ปกปักรักษาเฮาดิ ถึงแม้จะมีคนมาแบบว่าปองร้ายเฮาสิพี่น้อง พยายามปองร้ายเราอยู่ตลอดเวลา มันก็ทำอะไรเราไม่ได้เนี่ย เพราะว่า สิ่งที่เรายึดยึดหลักเป็นหลักคือความถูกต้อง อืม แต่ถามว่าข่อยใจดีบ่บ่ แต่แม่ก็อยู่ฟินแลนด์ เงาบ่ แต่แม่ก็อยู่ฟินแลนด์ พลาดแล้ว <laughs> นั่นล่ะ แต่แม่ก็อยู่ฟินแลนด์เด้ออืม แต่พ่อก็ซื้อบุญรอดเด้อ ห่อนตัว เอาตามกฎหมายบ่ได้การแย่งไผดอก กฎหมายยังศักดิ์สิทธิ์เสมอ ความถูกต้องยังถูกต้องเสมอยังไปได้ทุกเสมอ ยัง เพิ่มมายัง ยังใส่คำเดียวเสมอ คอยบอกด้วยว่าอย่าสาบานไปทั่วนะคนเรานะ สาบานไปคำสาบานมันศักดิ์สิทธิ์ ศักดิ์สิทธิ์อีหลีข่อยมีกินมีใส่เสมอเนี่ยข่อยสาบานแล้ว แล้วข่อยสาบานในเรื่องที่ข่อยสาบานได้ถูกต้อง อืม สาบานได้ในในในสิ่งที่เรา คิดว่ามันถูกต้อง คิดว่าเราก็ไม่ได้เอาเปรียบใครนะเราไม่เคยไปรังแกใครนะเราก็อยู่ของเราอย่างนี้ ก็ให้ท่าน จัดการเลย หนูไม่เกี่ยวค่ะ เพราะแม่หนูชื่อกุหลาบทิพย์วรยศพ่อหนูชื่อบุญรอดวารุณ พ่อผมชื่อบุญรอดได้พี่น้อง ผู้เจ้าหัวพ่อก็ชื่อบุญรอด เปิดผลงานเพลงจือบอดู วันนี้ขอผลงานเพลงจือบอ ผมบอกเลยอะว่า ยังก็แล้วแต่ สิแพ้สิชนะนี่ก็บ่ซีเรียสดอกแต่ว่าเอาความถูกต้อง ศาลเพิ่นก็สิ หูอยู่ตัว ศาลเพิ่นก็สิมีลูกมีครอบครัวคือเฮานี่ตัว เฮาพี่น้องเป็นจังได เพิ่นก็ตัดสินตาม เพิ่นก็ตัดสินตาม เพิ่นเห็นนี่ตัว เพิ่นคือสิบ่ตัดสินไปทั่วทีปดอกตัวมันล่ะอืม เพิ่นก็มีสมองคือเฮานี่ล่ะพี่น้องเพิ่นก็หัวสีขาวสีดำคือเฮานี่ล่ะ เพิ่นก็หิวข้าวคือเฮานี่ล่ะเพิ่นก็มีพ่อมีแม่คือเฮานี่ล่ะ อืม เพิ่นก็เอา ความเป็นจริงเนาะพี่น้องจะว่าจังใดเขาก็จะว่าจังใด ข้อยก็บ่กล้าว่า อันนี้เว้าถึงอิหยังก็บ่รู้เด้นี่เอาไปทั่ว อันนี้จึกมันจึกถืออีหยังบุต่ำตามาขึ้นนี่จึกบ่นึง ซ้ำเลย ตาช้ำ ป้ามันนี่คือขับเบิ่นๆแต่บัดนี้ ลงคอยเด้อ อันอยู่อุบลพี่น้องสิไปขึ้นเครื่องไปอัน กรุงเทพเด้อนี่ จะขึ้นเครื่องไปกรุงเทพเพราะว่ามื้อแลงบินไปเกาหลี ทักทายจ้าขอบคุณนะครับ ขอบคุณหลายๆครับผม ผมมื้อนี้ผม ลงแป้งหนาได้ไหมว่าผมออกไปข้างนอกมื้อนี้ วันนี้วันนี้ไปกรุงเทพ